น้ำท่วมอุตสาหกรรมหุ้นไทย เรื่องราวน่าตกใจของบริษัท TKN ที่ราคาหุ้นตกต่ำอย่างหนัก หลังจากข่าวลับถูกเปิดออกมาว่าใครใช้ข้อมูลภายในเพื่อซื้อหุ้นก่อนใครได้รู้ และนี่คือจุดที่ทำให้ทุกคนตื่นตัวเพราะมันบอกถึงความเสี่ยงในตลาดหุ้นที่ใครๆก็อาจเจอได้ แต่มาดูกันว่าการลาออกของต๊อบ อิทธิพัทธ์จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และทำไมนักวิเคราะห์ถึงยังมองว่าการฟื้นตัวยังอีกยาวไกล แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องนี้ยังซ่อนความขัดแย้งอีกมากมาย ที่อาจทำให้คุณคิดถึงความยุติธรรมในระบบการลงทุนของเรา หุ้นของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด มหาชน หรือที่รู้จักกันในชื่อ TKN ประสบกับการตกหนักในวันซื้อขายวันที่ 28 ตุลาคม 2568 โดยราคาปิดตลาดช่วงเช้าอยู่ที่ 4.64 บาท ซึ่งลดลงไป 0.51 บาท หรือคิดเป็นลบ 9.90% เลยทีเดียวการขายออกอย่างหนักเช่นนี้เกิดขึ้นทันทีหลังจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ก.ล.ต. ออกคำสั่งลงโทษทางแพ่งกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 5 คนในคดีการซื้อหุ้น TKN โดยอาศัยข้อมูลลับที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ซึ่งรวมถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทด้วยนี่คือ สิ่งที่เรียกว่าการซื้อขายด้วยข้อมูลภายใน หรือ Insider Trading ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพราะมันทำให้บางคนได้เปรียบผู้อื่น ในตลาดหุ้น ลองนึกภาพดูสิถ้าคุณรู้ข่าวดีล่วงหน้านิดหน่อย คุณคงอยากซื้อหุ้นก่อนใครแน่ๆ แต่กฎหมายห้ามอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความเป็นธรรมให้กับนักลงทุนทุกคน โดยเฉพาะผู้เริ่มต้นที่อาจไม่รู้ข่าวลึกเหล่านี้ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปการลาออกของต๊อบ อิทธิพัทธ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ล่าสุด TKN ได้ออกแถลงการชี้แจงว่า นายอิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์ได้ส่งหนังสือลาออกจากตำแหน่ง ทั้งกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้ว โดยมีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2568 ในช่วงเวลาที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนกำลังสั่นคลอนนักวิเคราะห์ต่างๆ ยังคงมองว่าเส้นทางการฟื้นฟูผลการดำเนินงานของบริษัทยังคงไม่ราบรื่น โดยให้มุมมอง เชิงลบ ต่อผลงานในไตรมาส 3 ปี 2568 และแนะนำเพียงแค่ถือหุ้นไว้ก่อนไม่ขอ วอนซื้อเพิ่มหรือขายออกในตอนนี้เพื่อรอดูสถานการณ์ ก.ล.ต. ตัดสิน 5 คนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายด้วยข้อมูลภายใน โดยนายอิทธิพัทธ์โดนปรับเป็นเงินมหาศาลถึง 11 ล้านบาท เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ก.ล.ต. ได้ประกาศการดำเนินคดีด้วยการลงโทษทางแพ่งต่อบุคคลทั้งหมด 5 ราย ซึ่งได้แก่ นายอิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์ นายณัชพงษ์ พีระเดชาพันธ์ นางพนิดาวิริยกิจนุกูล นางสาวธิติรัตน์ ภานุวัฒน์วณิช นายจักรพันธ์ชาติปรีชา จากการตรวจสอบอย่างละเอียดก.ล.ต. พบว่า ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมถึง 9 พฤศจิกายน 2565 นายอิทธิพัทธ์ ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการ พร้อมด้วยนายณัชพงศ์ที่เป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจได้เข้าถึงหรือครอบครองข้อมูลลับที่อาจส่งผลดีต่อราคาหุ้น TKN ข้อมูลสำคัญ นี้ประกอบด้วยผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ปี 2565 ที่แสดงกำไรสุทธิสูงถึง 179.97 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลพิเศษ ในอัตรา 0.08 บาทต่อหุ้น นายอิทธิพัทธ์ใช้ข้อมูลนี้เพื่อซื้อหุ้น TKN ผ่านบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของนางพนิดาในขณะที่นายณัชพงศ์ทำการซื้อผ่านบัญชีของนางสาวธิติรัตน์และนายจักรพันธ์ก่อนที่ TKN จะประกาศข้อมูลเหล่านี้ต่อตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 คณะกรรมการพิจารณามาตรการลงโทษทางแพ่ง คมพ.จึงตัดสินให้ผู้กระทำผิดทั้ง 5 รายจ่ายค่าปรับรวมกันทั้งหมด 16,392,684 บาท โดยเฉพาะนายอิทธิพัทธ์ที่ต้องจ่ายค่าปรับทางแพ่งชดใช้ผลประโยชน์ที่ได้และยังรวมค่าใช้จ่ายของก.ล.ต.อีก เป็นเงิน 11,601,063 บาท พร้อมกับคำสั่งห้ามดำรงตำแหน่งกรรมการหรือผู้บริหาร และเป็นเวลา 20 เดือนนี่คือจุดที่อาจทำให้ใครหลายคนคิดว่าโทษนี้หนักพอหรือไม่ เพราะบางคนอาจมองว่ามันเพียงพอที่จะป้องกันการผิดซ้ำแต่คนอื่น อาจเห็นว่าเป็นการลงโทษที่ยืดเยื้อเกินไปสำหรับความผิดครั้งแรก แต่มาดูกันว่ามันส่งผลอย่างไรต่อบริษัทและนักลงทุน TKN ยืนยันการลาออกของนายอิทธิพัทธ์แล้ว และธุรกิจยังเดินหน้าต่อ ในช่วงเช้าวันนี้ 28 ตุลาคม 2568 บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด มหาชน ได้ส่งหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยระบุว่าบริษัทได้รับรู้ถึงข่าวการลงโทษจากก.ล.ต.แล้ว และได้ยอมรับการลาออกของนายอิทธิพัทธ์ พีระเดชาพันธ์จากตำแหน่งกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป TKN ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์นี้ไม่กระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทเลยแม้แต่น้อย และจะเร่งหาบุคคลที่มีความเหมาะสมมาดำรงตำแหน่งที่ว่างลงนี้ ห่อต่อไปเพื่อรักษาเสถียรภาพขององค์กร แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าคิดโบรกเกอร์มองว่าการฟื้นตัวยังอีกไกล ถ้าพูดถึงผลการดำเนินงานบทวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ชี้ว่าการฟื้นตัวของ TKN ยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคและไม่ราบรื่น บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยให้มุมมอง เชิงลบ ต่อผลงานไตรมาส 3 ปี 2568 โดยคาดการกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 92 ล้านบาท ซึ่งลดลง 43.8% จากปีก่อนสาเหตุหลักมาจากธุรกิจในต่างประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวอย่างชัดแจ้งแม้ว่าตลาดในประเทศจะแข็งแรงแต่ก็ไม่พอที่จะชดเชยส่วนที่เสียไปนอกจากนี้อัตรากำไรยังถูกกดดันจากต้นทุนสาหร่ายที่แม้ว่าจะลดลงเล็กน้อยแต่ยังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตและต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นจากเงินกู้ใหม่ที่มีมากขึ้นบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจึงแนะนำให้ถือหุ้นโฮไว้ก่อนโดยตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ 5.80 บาทพร้อมปรับลดประมาณการกำไรสำหรับปี 2568 ลง 30.9% และสำหรับปี 2569 ถึง 2570 ลง 20.0% และ 21.9% ตามลำดับเพื่อสะท้อนถึงยอดขายในต่างประเทศที่อ่อนแอ ในทางกลับกันบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรียังคงแนะนำถือหุ้น TKN Neutral ด้วยราคาเป้าหมายที่ 6.00 บาท โดยเชื่อว่า TKN ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายจากราคาสาหร่ายที่พุ่งสูงขึ้นในปี 2568 เพราะความต้องการสาหร่ายเติบโตเร็วกว่าอุปทานเนื่องจากสาหร่ายสามารถเพาะปลูกได้ในประเทศจำกัด เช่นจีนเกาหลีใต้ และญี่ปุ่นเท่านั้น ลองคิดดูสิหากอุปทานไม่ทันคนขายก็จะขึ้นราคาและบริษัทอย่าง TKN ที่พึ่งพาสาหร่าย เป็นวัตถุดิบหลักย่อมได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตามอัตราส่วน PE ปี 2568 ที่ 17.1 เท่าถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวถึง -0.8 SD ซึ่งแสดงว่าความเสี่ยงและความท้าทายเหล่านี้ได้ถูกสะท้อนในราคาหุ้นไปแล้ว แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งคุณคิดว่าหุ้น TKN ยังมีโอกาสฟื้นหรือไม่ หรือควรขายทิ้งเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และในมุมมองของคุณการลงโทษจากก.ล.ต.เหล่านี้เพียงพอที่จะสร้างความยุติธรรมในตลาดหุ้นหรือเปล่า บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีแต่คนอื่น อาจมองว่าเป็นการใช้กฎหมายเพื่อป้องกันนักลงทุนรายใหญ่มากกว่าผู้เล็กๆ คุณเห็นด้วยหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ หากต้องการอ่านข่าวหุ้นและการลงทุนเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ไทยรัฐมันนี่ หรือติดตามเพจ Facebook ไทยรัฐมันนี่ที่ลิงก์นี้